สวัสดีครับ ขอต้อนรับนะคะพี่ๆเข้าสู่การอัปเดตสินค้าประจำวันจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์นะครับ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ต้นกับนิกด้วยเป็นกำลังใจให้กันนะครับสำหรับวันนี้จะมีของสวยๆ งานดีๆ ชิ้นไหนที่โดนตาโดนใจบ้าง ตามต้นมาเลยครับ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันครับ ต่างหูตุ้งติ้งเพชรซี่เรือนทองงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75-90% น้ำหนักรวม 4.84 กรัม ประดับด้วยเพชรซี่แบบรองซับ ความยาวนะฮะของตัวต่างหูเนี่ยอยู่ที่ 4.1 เซนติเมตร ราคาขายส่งต่อเบาๆเพียง 12,500 บาท CF จองเข้ามารัวๆได้เลย ชิ้นงานสวยนะฮะ เป็นงานเก่าแต่ว่าความคลาสสิกนะครับของตัวชิ้นงานเนี่ยจัดเต็มในราคาเบาๆจริงๆเลยสำหรับต่างหูคู่นี้นะครับ พี่ๆที่รักในความเป็นไทยนะครับ หรือว่า กำลังมองต่างหูที่ออกแนวไทยๆแต่สามารถที่จะประยุกต์ใช้กับ ทุกชุดหรือว่า ชุดที่เป็นแนวสมัยใหม่ก็ได้ ก็ต้องต่างหูคู่นี้นะครับ ดูไม่จริงจังเกินไปในการใส่ออกงานคือใส่ได้ในวันเบาๆ ตัวชิ้นงานเนี่ยถูกประดับประดาด้วยเพชรซีกแบบรองซับเล่นไฟวิบวับนะครับ ส่วนตัวเรือนทองเขาจะทำเป็นตุ้งติ้งแล้วก็มีสายทิ้งสวยหวาน สวยงามจับใจเลย ขนาดก็กำลังสวย เทียบกับติ่งหูต้นประมาณนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับว่าเป็นขนาดที่ใส่ได้ในวันสบายๆ ใช้งานได้นะครับ ในวันที่เราต้องการให้ออกแนวความเป็นไทยนิดๆ จัดเต็มแน่นอนในราคาเบาๆแบบนี้ CF มานะครับ สร้อยคอตุ้งติ้งเพชรซีกนะครับ เป็นแบบ 5 ช่องงานเก่า ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำ 75-90% น้ำหนักรวม 15.06 กรัม ประดับด้วยเพชรซีกแบบรองซับความยาวสร้อยนะครับ 19 นิ้ว มีห่วงทด สามารถปรับลดขนาดลงได้เป็น 18 นิ้ว ราคาขาย 33,500 บาท สวยงามแล้วก็ดูน่ารักดูสวยหวานมากๆเลยสำหรับตัวสร้อยคอเพชรซีกชิ้นนี้นะครับ ใช้งานกันได้ในทุกๆโอกาสนะฮะที่พี่ๆต้องการ แสดงให้เห็นถึงความเป็นไทยนะครับ มีเสน่ห์แบบนิดๆก็ใส่สร้อยคอแบบนี้นะครับ กับชุดลูกไม้ หรือว่าชุดเวลาพี่ๆใส่ออกงานเบาๆ หรือใส่ทำบุญก็ได้ครับ งานดีเทียบกับตัวต้นเห็นไหมครับ ขนาดกำลังสวยเลย ใส่แล้วนะครับ ดูสบาย ดูไม่เป็นทางการจนเกินไป แต่ก็ได้กลิ่นอายของความเป็นไทย ดูนะครับ เรียบหรู และก็ดูมีเสน่ห์ใช่ย่อยเลยสำหรับสร้อยคอเส้นนี้นะครับ เหมาะที่จะไว้ใช้ในโอกาสดีๆครับ แหวนผลไม้เพชรประดับเรือนยอดมรกตแซมเบียนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% น้ำหนักรวม 6.74 กรัม เม็ดยอดเนี่ยจะประดับด้วยมรกตแซมเบียขนาด 2.34 กรัตพร้อมใบเซอร์เม็ดนะครับ แล้วก็ ประดับเพชรรวมทั้งวงนี้อยู่ที่ 52 ตังค์หน้ากว้างนะครับของแหวน 2.3 คูณ 2.0 เซนติเมตร ขนาดแหวน 54 ราคาขาย 31,500 บาท สวยงามจริงๆเลย ตัวดีไซน์ของเขาเนี่ยจะทำเป็นรูปผลไม้เพชรนะครับ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะใช้มรกตเม็ดใหญ่ 2.34 กรัตไม่เล็กแล้วนะครับสำหรับตัวมรกตสีเขียวใสนะครับ แล้วก็ข้างในเนี่ยเขาก็จะมี ตำหนิตามธรรมชาติของมรกตบ้างนะครับ เพชรที่ประดับขาวแล้วก็เล่นไฟดี ก้านแหวนมาในสภาพที่ดี งานดีไซน์แบบหวานๆนะครับ ใส่ได้ในทุกๆโอกาส รวมถึงการใช้ในการทำงานด้วย ราคาดีครับ ได้มรกตเม็ดใหญ่ พี่ๆหลายท่านเนี่ยให้ต้นหาแหวนมรกตนะครับ ให้ในราคาที่ ไม่สูงจนเกินไป แต่สามารถที่จะหยิบมา ใช้งานนะครับได้บ่อยๆ แหวนวงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าพิจารณาจริงๆนะครับ พี่ๆดูขนาดเทียบใส่กับนิ้วต้นระยะไกล เห็นไหมครับว่าไม่เล็กเลย การแหวนตัวเรือนสภาพดีครับ ไม่บุบบี้ ชิ้นงานสวยลงตัวมากๆ ใส่ค่อนข้างเต็มนิ้วเลยนะครับสำหรับแหวนมรกตวงนี้ อย่างที่บอกครับ ด้วยดีไซน์ของเขาที่จะเป็นแบบเรียบๆหรูๆ ใส่แล้วไม่เกี่ยวเสื้อผ้าแน่นอนสำหรับแหวนทรงนี้ครับ ต่างหูเพชรตุ้งติ้งประดับพัดพระชาดิบนะครับ ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำ 75% น้ำหนักรวม 6.16 กรัม ประดับด้วยพัดพระชาดิบ 4 เม็ดรวม 1.12 กรัตนะฮะ ประดับเพชรรวมทั้งชิ้นอยู่ที่ 77 ตัง ความยาวต่างหูอยู่ที่ 2.4 เซนติเมตร ราคาขายส่งต่อน่าสะสมมากๆเพียง 36,500 บาท สวยงามนะครับ เป็นต่างหูคู่หวานที่จะแต่งแต้มสีสันนะครับให้กับพี่ๆในโอกาสพิเศษพิเศษ เช่น วันที่เราต้องการนะครับความน่ารัก เราก็ใส่ต่างหูคู่นี้เพื่อเสริมให้เราดูน่ารักมากยิ่งขึ้น หรือวันที่เราต้องการความเรียบหรูแบบเบาๆ เราก็ใส่ต่างหูคู่นี้ได้ เป็นชิ้นงานที่ดูพอดีพอดีจริงๆ ยิ่งอยู่บน ติ่งหูของพี่นะครับ ต้องบอกเลยว่าน่ารัก ยืนหนึ่งแน่นอนสำหรับต่างหูคู่นี้ใส่แล้วเพื่อนทักแน่นอนครับ แล้วก็พี่ๆที่รักงานพัดพระชา หน้า CF มานะครับ แหวนพัดพรชาติดิบประดับเรือนเพชรนะครับ วงนี้เนี่ยเขามาด้วยกันกับต่างหูแต่ต้น แยกขายให้ได้นะครับตัวเรือนเขาจะเป็นทองคำ 75% น้ำหนักรวม 4.06 กรัมประดับด้วยพัดพรชาติดิบนะครับขนาดอยู่ที่89 ตังค์แล้วก็ประดับเพชรรวมทั้งวงนี้อยู่ที่29 ตังค์ครับหน้ากว้างแหวน 1.1 คูณ 1.9 เซนติเมตรขนาดแหวน 53 ราคาขาย 22,500 บาทน่าซื้อนะครับตัวราคาเนี่ยค่อนข้างเบาซื้อหากันแบบง่ายๆแล้วก็ได้พลอยดิบเป็นพลอยพัดพรชาติซึ่งมีราคานะครับแล้วก็น่าสะสมมากๆตัวพลอยจะออกสี แดงสีออกชมพูนะครับสวยหวานแล้วก็ตัดขับกับสีของเพชรขาวแล้วก็เล่นไฟดีงานฝังเรียบร้อยครับแฝงไปด้วยดีไซน์อย่างเต็มเปี่ยมเลยสำหรับแหวนวงนี้ นอกจากดีไซน์ที่เขาจะมีความ แปลกตาสะดุดตาแล้วนะครับขนาดของเขาก็ใส่กันง่ายๆใส่ในชีวิตประจำวันได้ไม่ใหญ่เวอร์แล้วก็ไม่เล็กจิ๋วนะครับพอดิบพอดีจริงๆเลยสำหรับขนาดแบบนี้ 22,500 ได้พลอยที่มีราคาเป็นพลอยดิบด้วย CF มาได้เลยนะครับ ต่างหูเพชรตุ้งติ้งงานเก่านะครับตัวเรือนเนี่ยเขาจะเป็นปาหะน้ำหนักรวมทั้งชิ้นเนี่ยอยู่ที่ 7.28 กรัมประดับเพชรรวมทั้งชิ้นนะครับ 1.21 กะรัตแบ่งเป็นเพชรเกสร 6 เม็ดรวม 34 ตังแล้วก็ประดับด้วยเพชรกุหลาบนะฮะอีก 50 เม็ด รวม 87 ตังความยาวของต่างหูเนี่ยอยู่ที่ 3.7 เซนติเมตรราคาขายส่งต่อเบาๆสุดคุ้มนะครับเพียง 25,500 บาทรีบกด CF รีบกดจองมาได้เลยอย่าลังเลนะครับถ้าพี่ๆเป็นคนที่รัก งานนะครับงานเก่าสะสมพวกต่างหูเพชรหรือแหวนเพชรเป็นแบบเพชรแหวนเพชรโบราณอะไรพวกนี้นะครับคู่นี้พี่ๆรีบ CF มาได้เลยตัวชิ้นงานเนี่ยเขาละเอียดละออด้วยการฉลุลายแล้วก็ทำเป็นสายทิ้งนะครับเป็นตุ้งติ้งสวยน่ารักมากๆเลยทั้งเพชรเกสรแล้วก็เพชรกุหลาบเนี่ยเล่นไฟนะครับ แล้วก็ตัวข้างในเนี่ยสะอาดใช้ได้ตำหนิน้อยนะครับโดยรวมของชิ้นงานคือน่ามีไว้ใช้สมบูรณ์แบบมากๆเลยราคาดีงามด้วย ใส่นะครับทำงานเนี่ยก็ดูภูมิฐานดีนะครับหรือจะหยิบไว้ใช้เวลาเราใส่ออกงานก็ได้ซื้อแล้วได้ใช้แน่นอนเทียบขนาดกับติ่งหูเห็นไหมครับ เทียบกับติ่งหูต้นไม่เล็กเลยแล้วตัวตุ้งติ้งเนี่ยเห็นไหมฮะ น่ารักจริงๆวิบวับแวววาวในราคา 20,000 กว่าบาทน่าซื้ออย่างยิ่งหน้าตาดูแพงแต่ราคาถูก CF มาเลยนะครับ ต่างหูดอกไม้เพชรนะครับ ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำ 75-90% น้ำหนักรวม 5.09 กรัมประดับเพชร รวมทั้งชิ้นอยู่ที่ 1.21 กะรัตแบ่งเป็นเพชรเกสรนะครับ 14 เม็ดรวม 58 ตังแล้วก็ประดับด้วยเพชรเกสรย่อยนะครับ อีก 66 เม็ดรวม 66 ตังหน้ากว้างของต่างหูเนี่ยอยู่ที่ 1.4 คูณ 1.5 เซนติเมตร ราคาขายส่งต่อสุดคุ้มมากๆเพียง 28,500 บาท สวยงามนะครับ แล้วก็ดีไซน์เนี่ยแบบสวยหวาน ใส่ทำงานก็ได้ ใส่ออกงานก็ดี ใส่อยู่บ้านเฉยๆก็ปัง งานดีจริงๆเลยครับ ตัวเพชรที่ประดับเนี่ยขาวแล้วก็เล่นไฟดี ด้วยดีไซน์ของเขาที่ ทำเป็นรูปดอกไม้นะครับ ตัวเรือนก็แบบที่พี่เห็นเลยเหมือนดอกไม้จริงๆ และยิ่งได้เพชรขาวแล้วก็เล่นไฟดีมา ประดับประดาด้วยก็ทำให้ชิ้นงานเนี่ยดูสมบูรณ์ใช้เล่นเลยนะฮะ เทียบขนาดกระติ่งหูเนี่ยก็คือเป็นขนาดที่เวลาใส่ติดหูแล้วเห็นชัด ไม่เล็กเลยไม่จมไม่หายนะฮะสำหรับต่างหูคู่นี้ CF มาได้เลยครับ จี้พระพิฆเนศทองคำกรอบเพชรนะครับ กรอบทองคำ 75-90% น้ำหนักรวม 9.40 กรัม ประดับด้วยองค์พระพิฆเนศทองคำกรอบประดับด้วยเพชรจำนวน 36 เม็ดรวม 62 ตังค์หน้ากว้างของจี้ 2.2 คูณ 3.9 เซนติเมตรนะฮะ ราคาขายส่งต่อบูชาเพียง 35,500 บาท น่าบูชาใส่ติดคอ ใช้บูชาในชีวิตประจำวันจริงๆเลยสำหรับตัว จี้พระพิฆเนศทองคำองค์นี้นะครับ มาในกรอบกันน้ำแล้วก็กรอบเพชรเนี่ยลวดลายสวยงามนะฮะ องค์พระพิฆเนศเนื้อทองคำเขาจะทำเป็นรูป เหมือนใบเสมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ลวดลายขององค์พระพิฆเนศเนี่ยคมชัด พี่ๆหลายท่านเนี่ยทราบอยู่แล้วว่าพระพิฆเนศเราใส่บูชานะครับ เพื่อเรียกพลังแห่งความสำเร็จ เป็นเทพแห่งความสำเร็จ สวยงามแล้วก็ ขนาดของเขาเนี่ยก็คือเป็นขนาดที่ใช้นะครับ บูชาในชีวิตประจำวันได้เลย บูชาได้ทั้งพี่ผู้ชายและก็พี่ผู้หญิงครับ จะใส่กับสร้อยคอทองคำนะครับ หรือว่าเป็นโชเกอร์ก็ได้ สวยงามแล้วก็ขนาดแบบนี้เทียบกับตัวต้นเห็นไหมครับ ไม่เล็กเลยเป็นขนาดที่กำลังสวยแล้วก็ใช้บูชาได้ในทุกๆวัน CF มาได้เลยครับ จี้พระโสธรกรอบเพชรนะครับ กรอบทองคำ 75-90% น้ำหนักรวมทั้งองค์เนี่ยอยู่ที่ 6.90 กรัม องค์พระโสธรเนื้อทองคำนะฮะ ประดับเพชรที่กรอบเนี่ยจำนวน 27 เม็ด รวมทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ 46 ตังค์ หน้ากว้างจี้ 1.7 คูณ 3.4 เซนติเมตร ราคาขายบูชาเพียง 27,990 บาท น่าบูชาอีกหนึ่งองค์นะครับสำหรับจี้พระโสธรองค์นี้ องค์พระเนื้อทองคำประทับนั่งนะครับแบบลอยองค์มาในกรอบกันน้ำแล้วก็ส่วนที่เป็นกรอบทองเนี่ยประดับด้วยเพชรขาวแล้วก็เล่นไฟดี งานสวยสภาพดี กรอบไม่แตกร่อนนะครับ ขนาดก็กำลังสวย จะซื้อใส่บูชาเองหรือซื้อนะครับ ให้เป็นของขวัญกับคนที่พี่ๆรักก็ได้ ชิ้นงานนะคะเทียบกับตัวต้นประมาณนี้เลยเห็นไหมครับว่าไม่เล็กเลย น่าบูชาเป็นอย่างยิ่ง กด CF กดสั่งบูชามานะครับ
เช่นเดิมนะคะพี่ๆแจ้งวิธีหาสั่งซื้อก็เพียงแคปรูปภาพแล้วก็กดสั่งซื้อมาทางไลน์ได้เลยครับย้ำอีกทีเพิ่มเพื่อนนะครับโดยการสแกน QR Code ก็ได้ฮะด้านบนนี้หยิบมือถือขึ้นมาสแกนได้เลยหรือจะพิมพ์ ID Line @boonpitak @boonpitak ตามด้านล่างนี้นะครับเพิ่มเพื่อนกันมาก่อนวันนี้กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับทั้งพี่ๆที่รับชมทางบ้านแล้วก็พี่ๆที่มาเยี่ยมชมกันที่หน้าร้านนะครับที่เมตตาแล้วก็สนับสนุนร้านเพชรทองบุญพิทักษ์ด้วยดีตลอดมาแล้วพบกับการอัปเดตประจำวันในวันพรุ่งนี้กับเวลาดีๆทุกวันเสาร์อาทิตย์เราก็จะอัปเดตกันในช่วงเย็นนะครับ 1 ทุ่มถึง 2 ทุ่มแล้วพบกันนะครับบ๊ายบาย